สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ในที่สุดเราก็ กลับมาแล้วนะครับ Assassin's Creed ภาคสามนะ หลังจากที่ไปติด พับจี อยู่นานนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาซ้อมมือก่อนนะครับ ไม่ได้เล่นนานนะ เริ่มจากหาเงินก่อนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เรามีเงินทุนนะจากการที่เราไปขุดสมบัติกัปตันคิดมานะ ก็มีเงินพอจะมาลงทุนทำอะไรได้บ้างนะครับเนี่ย ไอ้หนังบีเวอร์นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเกมนี้เลยนะผมว่านะ มันราคาแพงมากนะครับ แล้วขายได้ดีมากนะ นี่ครับ เราก็จะส่งหนังบีเวอร์ไปขายนะครับ ขายที่บอสตันนี่แหละนะครับ มันได้ราคาดีที่สุดนะ แต่ว่ามันจะเสี่ยงหน่อยนะครับ มันจะชอบโดนปล้นนะ เดี๋ยวเราก็ค่อย แต่มันได้ตังค์อ่ะครับ เราต้องเน้นเอาตังค์ก่อนนะเนี่ย เห็นไหมครับ ขายได้พันสองนะ คือแต่ละรอบนี่ได้เยอะอยู่นะครับ เน้นขายของนะ เฮ้ย อันนี้สร้าง สร้างรถเพิ่มได้ครับ สร้างขบวนสินค้าเพิ่มได้นะ สร้างไปเลยครับ เต็มแล้ว อ๋อ ไม่มีส่วนประกอบแล้วนะครับ ได้สามขบวนแล้วนะ โอเคครับ หนังบีเวอร์ครับ สังเกตเห็นไหมครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกว่าความเสี่ยง เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ตังเกมนี้เอาไว้ทำอะไรคือไว้ใช้ซื้ออาวุธซื้ออะไรนี่แหละครับ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไล่เก็บ ไอ้พวกอัญมณีอะไรงี้ไปให้จี้กงก่อนนะ เราจะได้เปิด เปิดแมปนะครับ ไปเอาสมบัติกัปตันคิด เพิ่มอีกนี่ พวกหนังหมาพวก อะไรพวกนี้เราก็เอาไปขายเองก็ได้นะ คือ คอนวอยเนี่ย เราเน้นส่งไอ้ที่แพงๆหน่อยนะครับ แล้วส่วนพวกขยะนี่เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาไปทิ้ง ตามรถ เย่นี่ มามา นี่ โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้มันตายไปแล้วครับเกือบไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ต้องระวังเวลาสู้ตรงหน้าผานะครับ ไม่มีหล่นครับ ตกใจหมดเมื่อกี้นะครับ
Yama.
ไม่รู้มันจะมีการคราฟของหรือเปล่านะพวก อะไรที่เราเก็บเก็บมาเนี่ย ตอนนี้มันยังเริ่มเริ่มอยู่ไงครับ มันยังสร้างอะไรได้มากไม่ได้นะก็เลยไม่รู้ว่ามันต้องใช้หรือเปล่านะ บางส่วนผมก็จะเอาไปขายทิ้งนะครับเดี๋ยวนะ โอเคครับ มีอีกอันหนึ่งครับ เราจะเก็บในแมปนี้ให้หมดเลยนะ กดกดยังไงโอเคครับ กด spacebar กระโดดคือไม่ได้เล่นนานนะยังงงๆอยู่นะ นั่น คือกลางคืนหมาจะเยอะมากนะครับ พวกหมาป่าเนี่ย เกมนี้มันมีกลางวันกลางคืนด้วยนะ พอเรามาออกล่าของตอนกลางคืนนี่จะโดนหมาเล่นงานเยอะหน่อยนะ You fail to save convoy เฮ้ย รถเรามันโดนโจมตีไปแล้วหนึ่งคันครับผมไม่ทันดูนะโอ้โหแม่งเสียไปเลยครับ เสียรถไปคันนึงนะ แล้วก็ตังค์ด้วยนะครับ เซ็งเลยนะครับ สามอันแล้วครับ ในแมปนี้เหลืออีกอันนึงนะ โอ้อยู่โคตรไกลกันเลยนะครับ เราต้องหาให้ได้หกอันนะมันถึงจะยอมบอกแผนที่ใหม่เรานะครับ ร้อยครับในแมปนี้หมดละเดี๋ยวต้องเอาแมปอื่นนะครับ กลับมาดูธุรกิจเราก่อนครับ นี่ ได้ตังค์มาพันสองนะครับ ต่อรถหนึ่งคันนะ แต่ว่าได้แค่สองคันนะครับโดนไปแล้วหนึ่งคันนะ เราก็ซื้อของให้หมดเลยครับเพราะว่าตังค์เราเริ่มเยอะแล้วนะ เราซื้อของในชุมชนเราให้หมดเลยนะครับ นี่ครับเหมือนเดิมนะ ส่งบีเวอร์ ไปที่บอสตันนะครับ แต่รถเราเหลือแค่สองคันแล้วนะโดนไปหนึ่งคันนะครับ เราสร้างเพิ่มไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า วัตถุดิบไม่มีแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าต้องไปหาวัตถุดิบมาจากไหนเหมือนกันนะ ช่วงช่วงแรกนี่คงไม่ค่อยมีครับ เดี๋ยวเราจะไปแมปต่อไปนะ ไปหาในแมปอื่นบ้างนะครับ ต้องขออภัยในเรื่องของ เสียงแล้วก็อาจจะมีเสียงไอเสียงสูดน้ำมูกอะไรบ้างนะ เพราะผมยังไม่หายดีนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ย กวางครับ ตายซะ อือนี่แน่ เรามาจากความมืดครับ ตัวเมียวิ่งไปนู่นแล้วนะแต่ตัวผู้ไม่ค่อยกลัวคนนะครับ นี่ครับได้ยินเสียงหมีอยู่ข้างล่างนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่แน่ ได้หนังหมีแล้วครับ ของพวกนี้เราไปขายได้หมดนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับแต่มันอยู่ไกลระยะนะ โอ้โหมัน พลาดแล้วครับมันเห็นเราแล้วครับ เฮ้ย นี่แน่ จึ๊ก จึ๊กนี่แน่โอ้โหตายยากโอ้ยโดนครับโดนโดนแล้ว อือ โอ้ครับ หมีนี่โหดครับ
Yama.
พวก ไอ้แผนผังอะไรนี้ก็เก็บได้ตามกล่องด้วยนะครับ แคมป์นักล่านะครับ Boy Who Cried Wolf นะครับ แต่ก่อนผมเคยใช้
We was.
ชีวิตในแถว
Eight months in the Kentucky frontier trapping and skinning elk.
ชายแดนเคนตัก กี้ ดักและ จับกวางตอนนั้นผม
Well along my third bale when they came upon us.
กำลังจัดห่อ เสบียงอยู่ตอนที่พวกเขามาหาน่ะ
No less than a dozen Shawnee hunters had us surrounded at the point of musket and arrow.
พวกชอนนี สักประมาณ สิบคนเนี่ยมาล้อม เราด้วยปืนและธนู
My bush partner froze up stiff.
คู่หูผมยืนแข็ง ทื่อ
The fear chilled me the same, but I managed to muster what little Shawnee I was knowing.
ความกลัว ก็กัดกินผม เหมือนกันแต่ผมคิดว่าต้องเจรจากับ พวกชอนนี่ตัวเล็กนี่ให้ได้ ตัว
The leader spoke too quick, but I gathered we was poaching,
หัวหน้าพูด เร็วมากแต่ที่ผม จับใจความได้ก็คือ
having crossed into their territory a month or so hence.
เราเข้ามาในเขตของพวก นั้นเป็นเดือน
Their musket barrels scared us down, the heads of their arrows smiling sharp at our backs.
พวกนั้นก็เลยเล็งปืนมาที่เรา ดอกธนู คมกิบจ่อหลังเรา ผมจึงต่อรองกับพวก
I bumbled the proposition and busted Shawnee.
ตัวเตี้ย
Our full piece,
ของทั้งหมดที่เราหาได้
my three bales, and my partner's two less a half,
ของผม สาม และเพื่อนผมอีกสองตัวครึ่ง
in exchange for us
แลกกับ การที่พวกเรา จากไปดีๆตัวหัวหน้าพยักหน้าไปที่เด็กๆ
quitting the Shawnee bush on our own legs. Leader nods to his boys.
พวกนั้นแบก
They load up our take and start back into the trees.
ของของเรากลับ เข้าไปในป่า
The honcho stays a spell longer, just staring, staring right through us with his two black eyes.
หัวหน้าเริ่มไล่ มวนและจ้อง จ้องมาที่เราด้วย ดวงตาในดำ คู่นั้น
And then he was gone.
แล้วเขาก็ ไป เราเก็บของ
We picked up,
แล้วก็เตรียมกลับฝั่งตะวันออก
set back east the way we came.
รางวัลทั้งเรียน
Months of profit lost, but our own hides intact.
ของเราเสียไปแต่ร่างกายเราอยู่ครบ
Never saw the Shawnee again, but I know they was following us.
ไม่เห็นพวก ชอนนี่ อีก แต่ ฉันรู้พวกนั้นตามเรามาฉันรู้สึก
I could feel their eyes on our backs, clear to North Carolina.
ถึงตาคู่ นั้นทะลุจนถึงคาโรไลนาตอนเหนือ ต่อไปดูเบาะแสนะครับ พวกอินเดียแดงโจมตีพวกนายพรานนะ คนที่เราคุยด้วยคือเดนิเอลบูนส์นะครับ เขาเหมือนเป็นนักผจญภัยคนสำคัญของอเมริกานะ คนดังคนดังฮะ แล้วเขาติดตามจอร์จวอชิงตันตอนที่ในขบวนของแบรดด็อกด้วยนะครับ จอร์จวอชิงตันก็คือคนที่ยิงเฮเซมอะตกม้า แต่เราจะไปดูในแคมป์ก่อนนะ ใกล้ๆนะครับ เดนิเอลนี่ชอบมีปัญหากับพวกอินเดียแดงด้วยนะ <laughs> แล้วเขาเป็นคนดังไง แล้วไม่ค่อยชอบพวกอินเดียแดงเท่าไหร่นะครับ โอ้ยมีกระต่ายครับ เสร็จแล้วครับ ดูครับ มีศพครับ โห แต่ดูรอยการฆ่านี่มันไม่เหมือนคนแล้วนะ โอ้ นู่นครับ อ้อมมานู่นแล้วครับ หมาป่านะ น่าจะโดนหมาป่าโจมตีนะครับ เฮ้ย เฮ้ย มันเข้ามาใกล้แล้วครับ โอ้ย อืม เฮ้ย โอ้ย เกือบตาย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เยอะโอ้ อยู่ดีๆก็เกือบตายครับ คือเห็นน่ะมันอ้อมมาแล้ว แต่เรายังบังคับไม่ได้ มันอยู่ในคัตซีนไง เดินทะลุต้นไม้ไม่ได้ครับ โอ้อะไรของมันเนี่ย ต้องอ้อมครับ เปิดแผนที่ก่อนนะ โอ้ขึ้นไม่ได้ครับ ต้องขึ้นทางนี้หรือเปล่า เออ Synchronize ก่อนครับ ชมวิวนะ ชมวิวนะ ตัวผู้สองตัวครับ นี่แน่ เรียบเรียบร้อยครับ อุ๊ย โอ้โห มันสู้ครับ มันสู้ได้ด้วยครับ เออ หนีครับ หนีเหรอ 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 หนีไปไหนเล่าหือ นี่ เราต้อง เคารพธรรมชาติครับ
Yama.
โดยการเก็บให้หมดนะ อย่าให้สูญเปล่านะครับ เดี๋ยวไปที่แคมป์นายพรานก่อนนะครับ ดูว่ามีเรื่องเล่าอะไรอีกนะ
It stands upright
มันยืน สองขา เหมือนอย่างกับมนุษย์แต่ทั่วร่างกายปกคลุมไปด้วยขนนะ
as a man, but its whole body is covered in a thick pelt.
มันเคลื่อนไหวเชื่องช้า
Its gait is slow and lurching.
ฉันเห็นมันกับ
I've seen it with my own two eyes.
ตาตัวเองเลยนะ มันฉลาด
It's clever.
อยู่ห่างเราเสมอ
Always at a distance or with something between us, like it knows where I'm gonna be before I get there.
และหลบอยู่หลัง บาง อย่าง มันรู้ว่า เราจะไปทางไหน
Things go missing, Redcoats.
ของหายตลอดตอนมันมา ที่แน่ๆโดย
That much is certain.
เฉพาะพวกเครื่องประดับ
All manner of trinkets. It took a man's prize buck antlers clear off his cabin wall.
หัวกวางประดับผนัง มันก็เอาไป
Takes kills out of traps, too,
มันทำลายกับ ดักได้ด้วยนะ บิดทิ้ง ด้วยมือมหึมาของมัน
wrenching them open with his big mitts.
ควรจะมีใครตามหามันให้
Somebody should find it
เจอ
and bring back its head for the whole world.
แล้วเอาหัวมันมาแสดงให้โลกเห็น ตำนานในตีนโตนะครับ โดย ผู้ก่อตั้งอเมริกานะ เดนเนบูน โอ้โหไกลครับ อืม จะวิ่งไม่ดีไหมเนี่ย เดี๋ยว ไปขายของก่อนครับ ไกลไปนะ เดี๋ยวถ้าได้ไปทำ quest แถวนู้นค่อยไปดูดีกว่านะครับไปตีนโตนะ นี่ครับมันจะมีรถขายของวิ่งผ่านแบบนี้นะเราก็จะซื้อของขายของในนี้ได้ด้วยนะครับถ้าเราไม่ ไปที่ร้านค้านะ ซื้อลูกธนูครับ มีลูกปืนด้วยครับ เก็บเสบียงนะเดี๋ยวสะสมเสบียงก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะครับ เราจะค่อยๆ ฝึกการควบคุมให้ชินมือก่อนนะไม่ได้เล่นนานนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ